ค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแกชิดบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้มาเด้อค่ะมาเบิ่งเด้อเฮาพากันขนข้าวเนาะค่ะอยู่บ้านสาวดอยยังเฮ็ด แบบ วิธี โบราณอยู่เด้อค่ะบ่ได้ใช้รถเด้อค่ะเพราะว่าพ่อเพิ่นบ่มักเพิ่นว่ามันมันมีขี้หญ้าหลาย เพิ่นก็เลยบ่ค่อยมักนะคะก็เอาแบบธรรมชาติคือสมัยตะกี้เด้อค่ะมาย้อนยุคกันนะคะซุมเฮาพากันมาพาดข้าวเนาะผู้บ่าวผู้สาวแบบนี้นะคะเกี่ยวข้าวอิหยังๆเนาะค่ะนี่ ค่ะขนข้าวแล้วเด้อค่ะผัดอากาศผัดครึ้มๆเบิ่งดูพี่น้อง ฝนสิตกใส่ข้าวเบิ่งดูโอ้ยเบิ่งดูค่ะ ฝนตกห่ำข้าวล่ะ มืดครึ้มมาแล้วเด้อค่ะผู้ ค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ มืดครึ้มมาแล้วค่ะผู้ฝนสิตกใส่ห่ำข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ ฝนตกห่ำข้าวแล้วมืดมาแล้วค่ะ ข้าวก็เปียกแล้วค่ะ ไปค่ะเราไปเบิ่งกันต่อเนาะค่ะทุ่งนาพู้นล่ะค่ะ ว่าเป็นแนวใดเนาะค่ะ วิถีชีวิตของเราเนาะค่ะ ฝนก็ตก นี่ค่ะ เนาะค่ะ ว้าย พ่อเพิ่นก็ปล่อยละค่ะปล่อยน้องๆกินเฟืองละค่ะ อิ่มหนำสำราญ พากันแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะพากันขนแบบนี้ล่ะค่ะ เด้อค่ะนี่ ก็ขนอย่างนี้ล่ะค่ะ เออใบตองก็กินนะคะ ค่ะ ขนแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ พากันขนแบบโบราณเนาะค่ะ พากันขนข้าวแบบโบราณ ใบตองกับพากันกินเฟืองละค่ะ อิ่มละ พู้น อยู่พู้น น้ำเพชร บุญโชค อืม แซ่บบ่ พ่อก็ใจสู้เด้อค่ะนี่ หาลูกน้องมาคนหนึ่ง พากันขนกันสองคน เด้ เออ ใจสู้กันน่ะ
รถจำนี่ไว้ เป็นยางรถแม่ อะไร ยางรถไหน ยางรถไทยเจ้านี่ โน่นาเจ้านี่ไปชาผมมีดอก ยังรถมันตึงมันยาก นี่มันตึงนะ ที่ไปใส่ไม้ จะมันพับคุณเนี่ย ผมยางไหนมุน
อืม ใจสู้ขนาดเด้อค่ะ คุณตาค่ะ อืม สองคนเด้อค่ะนี่เอาใส่กันมีรถไถไถไปเลย เนี่ยค่ะ สองคนเพิ่นเฮ็ดจักสิจักมื้อจั่งสิแล้ว ฝนก็ตกมาล่ะพี่น้องมืดมาแล้ว จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะคะที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดนะคะ สำหรับมื้อนี้พอแล้วนะคะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ค่อยพบกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะคะนี่ ไปแบบนี้ล่ะ อ้าว
มามา ดูไว้ดูไว้ดูไว้ นี่ อ่ะผม โอ้โห